เอาไปแลนไปแลนไปแลนเดี๋ยวปะ
อุ้ยเอาซวยอ้าวงานหยาบซวยละ
ฮัลโหลครับไอ้หนุ่มเองอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีอะพี่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นไม่ได้อะ
อ้าวซวยซวย
ไอ้เฟเดมิน่าคืองี้เราเรียกแก๊งเรามาเลยฮัลโหลเองรู้ปะเนี่ยว่าเองมาช่วยเองซวยนะรู้ปะ
เขามากับเฟมิน่าที่แล้ว
ฮะ
ได้ใช่ปะแต่มันมากับ
ได้ดิไม่ได้ดิ
มันมากับเฟมิน่า
อะไรอะไรชวนว่าไง
这个早就在这个
ชวนว่าไงน้องชวน
ไอ้
เปียกเปียกมาก่อนเปียกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
แล้วผมก็ลงไปแทงเฟมิน่าแล้วไอ้คนนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันแก๊งอะไรมันก็ผลักพี่มาแทงไอ้กบ
จุดสิบปะ
จุดสิบจุดสิบ
เอออะไรยังไงต่อ
ก็เลยฆ่ามันแล้วผมก็จกดูมันไม่มีบัตรแก๊ง
เหรอ
ใช่
อ่านั้นนั้นเอานี่มาดิเอามาดิกระทืบมายัง
ตายแล้วเนี่ย
เออไหนพี่กำลังไปหาที่โตเกียวเรียกกูไปด้วยน่ะ
จะสอนเรามีเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไงนะ
ไอ้วอลได้ไงเนี่ย
เธอเชื่อมาไม่ชวนเธอมาห้องสเวดีโอไปรับฉันนาคอนโดตอนนั้นเธอยังดู
คนนี้พี่
เย้หล่อหล่อเย้ดิมเอาดิเหรอ
ไม่ดีไม่ดีเขาศพมันศพมันนี่ศพมันหายต้องให้เขาเด้งอีกทีหนึ่ง
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
อันนี้
นี่แก๊งอะไรพี่
เขามากับใคร
เอามากับคนนี้นี่
อ้าวอุ้ยอ้าวอ้าวสวยดิอย่างงี้ก่อนเปียบเอ้ยสวัสดีครับบอสบอสโลฮันสวัสดีครับพี่พี่เลิฟ
เออใช่ใช่อ่ะชุบมาดิเอาไปแลนไปแลนไปแลนเดี๋ยวปะ
อุ้ยเอาสวยอ้าวงานหยาบสวยละสวยละ
ผมชูแก๊งนี้แล้วกันพี่
โอ้สวยละ
ไม่ต้องมาชุบเลยปล่อยเลยไอชวนให้หมอไอ้นี่เลย
สวยละสวยแล้วไงคนไหนที่โดนพี่เกตอุ้มแล้วมานะกูบอกเลยโคตรสวยจะไม่ได้สวยธรรมดานะแต่โคตรสวยสวยจัด
โทรกลับมาเหรอ
เออเขากำลังไปแลนมีมีเรื่องอะไรปะเนี่ยมันน้องมันมีเรื่องอยู่เนี่ย
มีที่ไหน
กำลังไปแลน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
สั่งคนสั่งคนเซ็ตถุงห่อเจอบ้านเลยบ้านเลยไหม
เปียก
ว้าวเอาอุ้ยเอาแล้วไงโหโหเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงชิบหายแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงยากแล้วยากแล้วนี่คือยากแล้วร้อยเอาแล้วไง
บ้าง
ลุกมันปะเนี่ยพี่เก
ชุบมาดิชุบมา
ไม่ได้สวยธรรมดานะโคตรสวย
เดี๋ยวบอสบอสเปียกคุยเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวผมคุยเองมา อ้าว SMD เฟน่าอ้าว
ฮัลโหลครับไอ้หนุ่มเองอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีอะพี่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นไม่ได้อะ
อ้าวสวยสวย
ไอ้เฟเดมิน่า
ฮะ
ค่ะ
น้ำวิ่งป่ะพี่วิสมีป่ะเตวินาวิสมี
พี่เกมพี่เกมดีๆพี่ดีๆดี
อ๋อโทษทีคืองี้เราเรียกแก๊งเรามาเลย มาหันเนี่ยครับดักแชทมาเลย
เอาเลยไงเอาเลยไง
ผมจะโดนเปิดปะเนี่ย
ทำไมไว้โลขายยาว
ฮัลโหลเองรู้ปะเนี่ยว่าเองมาช่วยเองซวยนะรู้ปะ
เขามากับเฟมิน่าฮีแล้วมันเป็น
ผมไม่รู้เลย
เขาลงมาเล่น
ได้ครับได้ผมรับ
เองเองเองไม่รู้ได้ไง
ผมไม่รู้ว่าจุดสิบมันมันเล่นไม่ได้
อืมแล้ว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 เองคิดว่าเขาจะแทงกันเล่นๆเหรอ หรือว่าคิดเป็นโจรเหรอหรือน้องพี่ไม่ใส่ชุดเกราะเหรอ
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจุดสิบพี่ผมรู้ว่ามันแบบขายยาปกติ
น้องชายน้องชายเอา
อ๋อขายยา
น้องชาย
ขายยาความหนึ่ง
จะไม่เดี๋ยวผมใช้จิตวิทยาคุยให้
ขายยาปกติแทงกันไม่ได้
คือเอางี้คือน้องชายมีวุฒิไหม
มีครับมีมี
น้องชายมีวุฒิแล้วครับ
มีมีครับเล่นหนึ่ง
เออเออแล้วแล้วน้องชายเคยขายยาไหม
เคยขายยาคนเดียวครับใช่แต่ไม่เคย
อ่าแล้วแล้วน้องชายรู้ไหมว่าวงแดงๆคือจุดอะไร
จุดจุดสิบ
อ่าแล้วน้องชายไปขายทำไม
ไม่ผมไม่ได้ขายครับผมขับรถ
โอเคน้องสู้ๆพี่บอกเลยเองโคตรซวย สมมติว่ามันมีสามหลุมอะหลุมหนึ่งไม่ตกแต่อีกสองหลุมหนึ่งตกอะแต่น้องเจอกันไปเลยน้องสิบล้าน
คือขายยาแสดงว่าเคยอยู่แก๊ง
เคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนอ่ะ
ผมผมเคยขายนานแล้วเมื่อก่อนแล้วนานมากแล้ว
เคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ครับ
แบบนานมากครับเคยขายกับน้องน้องอีกคนครับน้องอีกคนหนึ่งเขามีแก๊งแต่ยุบไปแล้วแก๊ง
เอาพี่พี่ขอดูบัตรได้ไหมพี่ขอดูบัตร
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวขอดู
ฮัลโหลเราชื่ออะไรอ่ะน้อง
มาไม่ครับมาไม่
เรารู้ไหมว่าเราพาประชาชนเข้าไปแล้วเราอ่ะมันทำให้แก๊งเดือดร้อนนะรู้ปะเขาไปช่วยเราอ่ะ
หนูไม่รู้อ่ะ
อืม
หนูไปขายยาแต่เขาว่าลงไปเช็ดรถ
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวไอชุนนั่นมึงไอชุนมานี่ดิเอาเขาแค่ลงไปเช็ดรถใช่ไหม
อะไรนะพี่
ฮะฮัลโหล
ว่าไงนะพี่
อ้าวน้องเราชื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่แต่
หนูอยู่แลนด์ไดมอนด์เฮด
สุดท้ายแล้วอ่ะจะลงหรือไม่ลงอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
เออ
ต่อให้ลงมาก็โดน
หนูไปขายยาครับหนูไปกับแฟนหนูอ่ะแล้วทีนี้หนูไปขายยาตรงตรงจุดสิบอ่ะพี่แล้วแฟนหนูลงไปเช็ดเช็ดรถแล้วเห็นว่าแบบเขาจะเอา
อ๋อก็ก็คือแฟนแฟนไปเช็ดรถ
แต่แต่ว่าผมเห็นเขาเล่นผมว่ามันเล่นได้
ไม่ผมถามเขาถามผู้หญิงอ่ะ
ได้ครับได้
สวัสดีครับมีมีมีอะไรกันเหรอครับมาเป็นอะไรกัน
ไอ้หนูเล่าให้ฟังคือหนูไปขายยาขายยาปกตินั่นแหละแล้วทีเนี้ยแฟนหนูลงไปเช็ดรถอืมแล้วแฟนหนูคิดว่าแบบเห็นเขาจะเข้ามาแทงไงแฟนหนูก็เลยคิดว่าเล่นอาวุธสวนได้เหมือนเวลาเล่นตู้ไฟหรือแบบไปขายยาแบบไอ้นี่ไงแบบคิดว่าเป็นแบบ แนวโจรที่แบบเราเข้าสวนได้อะไรอย่างเงี้ย
เออน้องผมใส่ชุดแก๊งอยู่นะไม่ได้เป็นโจร
ใช่ก็เขาไม่รู้เรื่องจุดสิบนั่นแหละ
อ้าวไม่รู้เรื่องจุดสิบแล้วรู้ได้ไงว่าโจรน้องใส่หน้ากากเหรอไอชุดมึงใส่หน้ากากไปเหรอ
ไม่ได้ใส่ไป
เออแล้วมึงใส่มึงไม่ใส่ชุดแก๊งไปเหรอ
ชุดนี้แหละ
เออแล้วมันมันจะบอกว่า
ไม่ไปขายชุดสิบมาเหรอ
จุดสิบป่ะเธอ
ไม่รู้ว่ามันเป็นวงแดงๆผมไม่รู้
จุด
จุดสิบจุดสิบถ้าเป็นวงแดงคือจุดสิบ
เอาเรื่อง
อ่ะเราก็รู้นี่ใช่ไหมล่ะเพราะเราขายยาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วไม่ได้ขอโทษพี่เขาไปหรือยังไม่ได้ขอโทษพี่เขาไปหรือยัง
ยังเลย
โอ้
เขาให้หนูพูดอธิบายอยู่ว่าแบบรู้หรือเปล่าว่าไปขายจุดสิบอะไรเงี้ย
เจี๊ยบ
เอออันนี้ทางพี่ไดมอนด์เฮดเออจะให้เราทำยังไงเหรอครับ
แต่หนูไม่รู้จริง
น้องน้องพี่มันโดนแทงด้วยใช่ปะไอชุดมึงโดนด้วยปะ
ใช่พี่
ผมโดนเนี่ย
อืม
ตัดไปสองตัว ทิกใหม่ได้วย
อืมก็คือใส่เต็มเลย
กดทิกไม่ใส่น้องผมเนี่ยยังไงเนี่ย
โปรได้วยอะ
น้องน้องสาวเขาเป็นคนแทงเหรอครับ
เนี่ยเขามาด้วยกันครับสุด
ๆหนูหนูไปกับแฟนไง
น่ะเขามาด้วยกัน
หนูลงไปขายแต่ว่าหนูตายก่อนเลยเพราะว่าหนูกำลังขายอยู่เงี้ย
อืม ก็คือมาด้วยกันไงสุดท้ายก็ต้องก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีอ่ะเพราะเราเป็นคนพามาอืมพามาด้วยกันอ่ะเพราะว่าแต่แต่เราพาประชาชนลงมาเอามาแทง
มันไม่ได้ไงไมค์มันมันเป็นแก๊งเข้าใจไหม
แค่ไปด้วยกันคนละสถานะมันก็ผิดแล้วครับ ไปขายยาจุดสิบเนี่ย
ใช่ มึงเออเรา
เอางี้ก็ได้ครับ
ขอโทษไดมอนด์เฮดด้วยนะครับ น้องมัน
มันจริง ๆ มันขอโทษมันขอโทษได้ แต่ถ้าน้องมันมันโดนโดนอยู่แล้วอ่ะเออแต่แค่ ห้าเอ็ม ละกันพี่เอาแค่ ห้าเอ็ม
ห้า เอ็ม เหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอคุยกับซัมแป๊บนึง
อยากไปให้น้องน้องผู้ชายไปจัดการดูอะถ้าเองคิดว่าเองอยากช่วยรับผิดชอบเองก็ช่วย ถ้าไม่ช่วยก็แกงก็รับผิดชอบครับ
ค่ะเดี๋ยว
โดนนี่
เอิ่มอันนี้มีเวลาให้กี่วันครับ
พี่ซัมอยู่ไหม
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้เหรอโดนแทงตอนนี้ก็ตอนนี้
เออเดี๋ยวสักครู่
วัดเดลนี่แล้ว
ไม่เราเราก็รู้นี่ใช่ไหมว่าจุดวงแดงๆจุดสิบอะที่หลังจุดสิบเราไม่ต้องเอาเอาไปคือเขาต้องต้องอยู่ข้างนอกนะรู้ปะไม่จำเป็นต้องลงมาควักอาวุธอะ
พี่มันไม่อยู่หรอวะ
เออแล้วแล้วไอ้น้องผู้ชายอะเองเองควักอาวุธสู้ทางที่น้องน้องไอ้แก๊งพี่ไม่ใช่โจรอะไม่ใช่เป็นโจรอะ
ใส่หูฟัง
มึงคิดยังไงคิดยังไงแทงวะกูถามหน่อยฮะ
ผมแรกตอนแรกผมลงไปเช็ดแล้วนั่นแหละพี่ แต่ว่าผมเห็นเขา
แล้วก็คือรักแฟนถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ไม่เขาไม่ได้แฟนผมตายไปแล้วตายไปพักๆแล้ว
อืม
ใช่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 
แล้วไงต่อ
ผมผมเห็นเขาไล่แทง ผมก็เลย ผมถืออยู่แล้วด้วยใช่ครับใช่ผมพูดว่า
ไม่ใช่นะ ผมไม่ได้ไล่แทงก่อนนะ
ยังไง ก็คือโกหกอีกเหรอสรุปน้องพี่ไล่แทงเองก่อนเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่
อ้าวก็ไม่
คือเขาเขาแทงอยู่ในวงนั้นแหละพี่แล้วผมก็ เลยเล่นเล่นไปเลยอะ
อ่าวแต่เมื่อกี้เองที่เองพูดมาเองบอกว่าเขาไล่แทงมาไม่ใช่เหรอผมก็เลยแทง
มันเขาเล่นมาจากด้านผมโดนยิงแล้วก็ผมถือแล้วพี่พอผมลุกจากโดนยิงผมก็เลยเล่น
อะไรนะครับขออีกที
ก็เขาเปิดยิงมาผมก็นึกว่าแบบเล่นได้อะไรอย่างนี้
เหมือนคุณอยู่คนละที่กับผมปะคือน้องผมมาลงไปเมคแฟนคุณอะเหมือนคุณเป็นฮีโร่อะคุณอยู่บนรถอะแล้วคุณก็ควักมีดมาแทงน้องผม
อันนี้โกหกโดนหนักกว่าเดิมนะ
น้องเอาดีๆน้องเอาดีๆเปิดเรื่องอะไรนะ
เหมือนพวกฮีโร่อะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วพูดทำเพี้ยอะไรไรโก้
ตามที่พี่ชายบอกก็ได้ครับผมก็จำไม่ค่อยได้พี่
จำไม่ได้หรือว่า
ผมสวนนั่นแหละแต่ใช่แต่ผมสวน
ไม่ใช่จำไม่ได้หรือว่ามึนไม่อยากจะจ
มันโดนยิงด้วยพี่แล้วก็ผมลงรถไปผม
ำสรุปลงไป
ผมถืออาวุธตั้งแต่ในรถ
สรุปสรุปลงไปเช็ดรถเดี๋ยวว่าโดนยิง
ใช่ครับใช่ลงไปเช็ดรถแล้วก็ผมถืออาวุธอยู่แล้วพี่
อืม
ใช่ครับ
ลงไปเช็ดรถแล้วถืออาวุธอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าตอนเองลงไปเช็ดรถน้องพี่อ่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะแป๊บนึงนะคะ
อืมน้องพี่อะกำลังก็คือกำลังแทงกันฟัวหน่องกันตรงนั้นอ่ะเออแล้วแบบเหมือนกับแทงยาวมาไม่ใช่หรอแล้วเองก็เลยก็เลยแทงก็คล้ายๆที่เองพูดเมื่อกี้นี่เหมือนน้องพี่กำลังจะเปิดเองแต่เองเปิดก่อน
ใช่ ใช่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 ครับ
เออ
ประมาณนั้น
แต่จริงๆมันเป็นแบบนั้นปะ
เหมือนพี่ชายที่เล่นไม้เขาจะตีแล้วผมก็เลยสวนไปครับใช่ใช่
อย่างนี้ คือผมกับลูกกบไปขายยาจุดสิบใช่ไหมผมลงไปไอ้ลูกกบลงไปปุ๊บอนิเมะผู้หญิงเลยตาย และคนที่อยู่บนรถเขาควักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงลูกกบ
อ้าว
ผมค่อยยิง
แล้วเขาไม่ลงมาเช็ดรถเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่เขาอยู่บนรถ
ใช่เขายืนอยู่บนรถนะ
เขายืนอยู่บนรถ
อืมโกหกอีก
ใช่ผมอยู่บนหลังคารถใช่ครับ
อ้าวสรุปลงมาเช็ดรถหรืออยู่บนหลังคารถ
ลงมาเช็ดครับลงมาเช็ด
แต่ควักควักมีดมา
แต่ใช่ครับอยู่มีมีดอยู่ที่มือ
สรุปเช็ดรถหรือว่ามาแทงน้องพี่
ทั้งคู่เลยครับทำด้วยแล้วก็
คือมึงทำจังหวะเดียวกันเช็ดด้วยแทงด้วยนะ
พอมันเสร็จพอดีผมก็เลย
เหี้ยโคตรเก่ง
กดกดสวนไปแล้วครับ
ดีๆน้องดีๆทำดี
ใช่
ยังไงยังไงน้องยังไงดีๆนิ่งๆนิ่งๆใจเย็นใจเย็น
พอดีคนเก็บตังค์เขาน่าจะเหม่อค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
จำไม่ได้มึงจะพูดทำไมอะไรอีกโง่
ไอ้เปียกไอ้สัตว์และคือน้องผู้ชายเองจะไม่ช่วยช่วยแฟนมั่งเลยเหรอ
ช่วยครับช่วยช่วย
อืมช่วยก็ไปช่วยกันกดตังค์มันเลยครับ
เออห้าห้า เอ็ม อันนี้คือให้ลดลดให้สักนิดนึงก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะพี่
ถ้างั้นก็ หก เอ็ม ครับ
โห
คือ ห้า เอ็ม ก็ได้ค่ะ
พี่ซัมเมอร์ไม่รับอ่ะ
จำไม่ได้อยู่
ไม่ชอบด้วยดิ
น้องชาย
ไอ้ลูกกบโดนทิ้งใหม่ผมไม่ชอบด้วยดิ
โดนดิ
โอ้ถ้ามี
ตอน ที่ถามตรงๆคือตอนแรกตอนแรกจำได้ปะ
แทงแล้ว
จริงนะ
คือมันจำพี่แอมได้เลยเหรอโหสุดยอด
รอพี่แบบ
เปียกไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
ไอ้เปียกแม่งรั่วจัดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้อ่านกฎ ก่อนไปเล่นหรอ ว่ามันเล่นกับประชาเอาประชาชนไปเล่น
เมาเลยน้องเมาเลย
ไม่ได้อะ
เมากลิ่นรถต่อแล้ว
หนูว่าอ่านอยู่แต่ว่า ตอนแรกอะคือหนูลงไปขายแต่หนูไม่ได้มองจุดเพราะว่าตอนถึงอะแฟนหนูบอกว่าถึงแล้วถึงแล้วเธอ
อ๋อคือ มึงดื่มเบียร์แล้วมาเล่นเกมเหรอ
ไม่ต้อง
สุดยอด
ก็เลยไปขาย
ไอ้นี่มากกว่านี้
สุดยอด
ไม่ต้องดูให้ดีๆไม่ก็รู้ใช่ไหมว่า
เออเดี๋ยวมึงโดนไฟให้เดี๋ยวมึงนั่งฟ้าตาเหลือกก็ตื่นแล้ว
เขา
อืมใช่ แต่ตอนที่หนูหนูไปขายอะหนูก็หันหลังให้รถแล้วไง
เย้ทางบอล
แล้ว แฟนก็แบบ
เย้หล่อ
ลงไปเช็ดรถมั้ง พอเช็ดเสร็จแล้วแบบแฟนมันก็เลยแบบกำลังจะขึ้นรถ
ให้ไม่เยอะหรอกสมัยพี่อยู่นี่
เลย คิดว่าเล่นได้แบบไปแล้ว
มีคนอยากมาขอ test เข้าแก๊งเนี่ย บอก
ใครอะ
มีเวลาแบบ สี่สิบแปดชั่วโมงไม่หลับไม่นอน
ใครอ่ะสวัสดีครับ
ชื่อ ชื่อจิ๊กซอว์ครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ SMD ครับพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เหี้ยเอ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
อันดับแรกอะ
ไม่อยู่ในประเทศ
มีอาวุธอะไรมั่ง
พี่พีมาหรือ
มีไม้กับปากฉลามครับพี่
แต่มันบอกว่ามันมันมี
แล้วผมก็มีชุดตีชุดไม่ผมมีชุดตีครับพี่ยังไม่ยังไม่ได้เป็นบูครับผมตีไปแล้วห้าทีแล้วผมก็มีอีกห้าทียังไม่ได้ตีครับพี่
ตีอะไรนะ
ของ dagger dagger ครับ dagger
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย test เข้าก็ได้ครับ เดี๋ยวรอกัน
ได้ได้ครับพี่
พร้อม test พร้อมลั่นใครก็ได้มันบอก
ค่ะพี่พีท
แม่ตอนเนี้ยเองอ่ะขับไปเบลล่างรู้แล้วเองไปกดไปห้าทีอะ
คือมึงจำไม่ได้
ถ้ามันเป็นบูฟ้า แล้วเรากลับมาคุยกัน
เขายิงมึงหรือเขาทำพี่เก็ตรถอยู่ในจำไม่ได้เลยเหรอ
มันมันมันน่าขายไว้
เออจำไม่ได้ หกเอ็ม เหรอน้อง
น้องมีเงินในทีมเท่าไหร่
มึงจะไปตอบ
ตายเลยดิ
เฮ้ยมึงเขาถามอะไรมึงอย่าไปตอบเขาดิ เฉยเฉยไว้ เออ ใน <laughs> ยอมรับเขาหรือมึงโกหกเขาเนี่ยกูงงไปหมดแล้วตอนนั้น
พี่ทีมครับ รุ่นใหญ่
เออนั่นแหละ
น้องแบกของให้พี่เหนื่อยไหมเนี่ย
ตอนแรกก็ให้ M ก็มา หก เอ็ม เฮ้ยสวยจัด
อีกเรื่อง
แบกแบกแบกผู้หญิงได้อีกคนแบบ
มา
คือติ๊กซองมากูลั่นเลย
test กูหายไปไหนวะไอ้ฟิกอะ
งอมแล้ว
อะไรนะคือมึงนั่งนึก
ได้นอนแล้วมั้ง
เปิดเขาก่อนเปิดมึงก่อน
งอมนอน
เออนั่นแหละ สุดท้ายแล้วมึงจะเปิดเขาก่อนหรือเขาเปิดมึงก่อนก็ให้ M มาน้อง ไปหาจ่ายเขาไปน้องมามาเดี๋ยวพี่ช่วยคุย
ได้ค่ะได้ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังเอากำลังมาครับกำลังมาแล้ว
เอางี้น้องเดี๋ยวพี่เออน้องชายน้องชาย น้องชายมานี่
เดี๋ยวเงินแก๊งจ่ายไปก่อนไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
น้องชาย เอางี้พี่เกตครับพี่เกต
ว่าไงเปียก
คือในฐานะนี่ผมเป็นคนกลางนะสำหรับผมคือ ผมเข้าใจน้องมานะ
ห้า M
เอางี้ให้เอาสักให้ M ได้ไหมหรือว่าให้น้องมาช่วยน้องมาหน่อยล้านหนึ่ง สักให้ M ได้ไหม
ฮัลโหลอันนี้เองให้ให้คนอื่นมาต่อเหรอฮะ
อ้าวพี่เกดสวัสดี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่พี่พี่จะมาปั่นแล้วพี่ผมโดนเอ้า
ครับ พี่เกดสวัสดีครับอันนี้
หยอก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 
ครับ
อ่าพอดีน้องน้องโทรมาเล่าให้ฟังแล้วครับพี่เกดกระเป๋าอะไรครับ
เขาเอาให้พี่โตเกียวเลยครับ
พี่เกียวกระเป๋าอะไร
หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด
ฮัลโหลครับพี่พี่สาว
ครับว่าไงครับ
อันนี้
ไปขอโทษ
โดนโดนเรื่องอะไรครับผมเพิ่งมาเรื่องอะไรครับ
พี่เขา
เปียกไอ้เหี้ย
พี่เกดขอโทษนะครับ
พอดีเหมือนน้องน่าจะ
โอเคครับ
ทำ
ที่ที่หลังอย่าอย่าไปเอาไปขายด้วยก็ก็ดีครับ
ผิดกฎ โอเคครับพี่เกดเดี๋ยวเดี๋ยวพีทคุยกับน้องอีกทีนึงครับขอโทษด้วยครับขอโทษทีครับ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับคือผมในนามของหัวหน้าแก๊งผมไม่ไม่ได้โกรธอะไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
อ๋อคืออะไรเนี่ย
อ่าไปแรงกัน
ไอเปียก test ไม้ให้หน่อยดิ
ฮะ
test ไม้ให้หน่อยดิเนี่ย
ไม้ใครไม้ใครน้องน้องน้องมานี่ก่อนน้องน้องมานี่ก่อนน้องมานี่ก่อนน้องชายเอางี้คือเอางี้เดี๋ยวพี่อนุญาตให้เองพูดนะอ่ะคือตอนแรกเองอ่ะ
เปียกไอ้เหี้ยมันไปไกลดิ
อันนี้คุยกันคุยกันแบบว่าเราเราคุยกันแบบว่าตรงๆไงเพราะว่าเคลียร์จบแล้วสรุปใครเปิดใครน้อง
พี่พี่ชายเอาตรงไหมพี่ ผมจำไม่ได้พี่
ทำไมจำไม่ได้น้อง
พี่ผมโดนอีกเอ้า
ไม่เองจะจำไม่ได้ได้ไง ในเมื่อเองก็เป็นคนควักมีดไม่ใช่หรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ปะ
มัน
หรือมึงเช็ดแล้วหรือมึงควักมีดเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
เองเองเป็นเพชรไปเนี่ยเองเป็นเพชรไหม
แต่ไม่เป็นไร อ่า แก๊งแก๊งหญิงหญิงล้วนเขาจ่ายมาแล้ว ห้าเอ็ม มันก็จบแล้ว เองก็ไปช่วยช่วยแล้วกัน
ได้ครับได้ได้
เออ
โหมึงไม่เอ้ยมึงเอ้ยมึงปฏิเสธหน่อยก็ได้น้อง
แล้วผมผิดไงพี่
เออไปเลยเขาจ่ายมาแล้วห้าเอ็ม
โอเค โอเคน้องชาย
น้องไป
เข้าใจเข้าใจสู้ๆสู้ๆน้องให้เอ็ม